สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับ รายการแรกนะครับเป็น เหรียญพระธาตุพนมนะครับ ลงยานะครับเลี่ยมเก่านะครับ ปีสองสองนะครับ ไกลทองเดิมๆเลยนะครับ ลงยานะครับยายังเดิมๆเต็มๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีกระเทาะเลยนะครับ เหรียญพระธาตุพนมนะครับ ลงยานะครับสามร้อยบาทนะครับ อันที่สองนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ หลังพระอาจารย์ทิมนะครับ เหรียญปากก้านะครับ ภาพสวยคมนะครับ หน้าตาชัดเจนนะครับ จีวรเป็นเร็วๆๆเลย หมายเลขสามนะครับเป็นพระปิตานะครับ ตาคุกรักเก่านะครับเนี่ย รักแห้งๆนะครับ มีสามทีนะครับ อันนี้สี่นะครับเป็นพระปิตาสายวัดสะพานสูงนะครับ ลงรักนะครับนี่ครับ มีประกบด้านข้างครับ ด้านในเห็นเป็นเนื้อผงนะครับ ผงสีขาวนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระหูยานนะครับจปรนะครับปีหนึ่งสามนะครับ พระหูยานจปรปีหนึ่งสามพิธีใหญ่นะครับพระหูยานปืนแตกนะครับ หมายเลขห้านะครับ สภาพยังสวยนะครับ หมายเลขหกก็เป็นพระหูยานจปรเหมือนกันนะครับ ปีหนึ่งสามนะครับ พระพิธีใหญ่นะครับพระหูยานปืนแตกปีหนึ่งสามนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ ข้างรัศมีนะครับนะครับคมๆเลยนะครับ เรามีจานนะครับแล้วก็เลี่ยมไว้นะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ ทวดเตารีดนะครับ นะครับ เก่านะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นหลวงปู่หลิวนะครับ เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับทันทันหลวงพ่อนะครับนี่ครับ ตะโคกด้านบนนะครับ ของวัดหนองอ้อนะครับนี่ครับ ผิวเดิมๆแดงๆเลยนะครับ ต่อโคดนี่ครับด้านบนนี่นะครับ ผิวแดงเดิมเลยนะครับนี่ครับ สามร้อยบาทนะครับเอามาแบ่งปันครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อนะครับหลวงปู่หลิวนะครับเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อเต่าหล่อนะครับหลวงปู่หลิวนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับมีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ มียาขัดนะครับ มีรอยพรุนนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็น ปิดตานะครับ หลวงปู่สุขนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับพระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับ หมายเลขสิบสามครับเป็นเหรียญไต้ฮงกงนะครับหลวงปู่โตะปลุกเสกนะครับ ไกลทองนะครับ เหรียญไต้ฮงกงนะครับหลวงปู่โตะปลุกเสกนะครับปีสองสองนะครับ สภาพสวยนะครับไกลทองเต็มเลยนะครับ สามร้อยนะครับหมายเลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ต่อโค้ดด้านหลังครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็เสียงปีหนึ่งเจ็ดนะครับ สวยนะครับ ผมเห็นเป็นเส้นเส้นนี้นะครับ สามร้อยบาทครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็น ล็อกเก็ตนะครับ หลังผงนะครับหลวงพ่อคงนะครับวัดวังสับปะรดนะครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ หลังเป็นผงนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็น เหรียญพระครูรอดนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเหรียญพระครูรอดเนื้ออัลปาก้านะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นยันห้านะครับ เป็นเหรียญหล่อหูในตัวนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ รูปเสมานะครับเป็นพระพุทธนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อโอภาสีนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ เหรียญพศรุ่นนะครับ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ หาเก่าๆเลยนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ สิบเก้านะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์สีมานะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ คมชัดนะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นสิวลีนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับ ใบลานนะครับเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกลวยเนื้อใบลานนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็น สมเด็จโตนะครับ เหรียญสมเด็จโตสภาพหิ้งเลยนะครับเนี่ย คมๆนะครับ สมเด็จโตนะครับเหมือนยันห้านะครับ หมายเลขยี่สิบสามครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ ปีหนึ่งสองนะครับออกยังม่วงอยู่นะครับเหรียญม่วงๆเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อดูนะครับ ทองผสมนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นกะลาแกะนะครับ กะลาแกะ รูปราหูอมจันทร์นะครับมีเลี่ยมนะพร้อมเลี่ยมนะครับแล้วก็มีจานด้านหลังนะครับ กะลาแกะนะครับ นี่ครับพอมีอายุนะครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับจำนำทะเลจืดนะครับ ออกวัดมหาธาตุนะครับ อาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับพร้อมซองเดิมเลยนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับพร้อมซองเดิมเลยนะครับปีสามหกนะครับ เทพประธานพรนะครับเนื้อฝาบาทนะครับ เทพประธานพรนะครับสวยๆเลยนะครับ ครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับ พร้อมซองเดิมเลยนะครับ นะครับซองเดิมเลยนะครับ หมายเลข ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับเนื้อนวะนะครับ นั่งหงนับแบงค์นะครับนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ นั่งหงนะครับหลวงพ่อคูณนะครับนะครับต่อโคด้านหลังนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับเนื้อนวะนะครับพร้อมกล่องเลยนะครับ เนื้อนวะพร้อมกล่องนะครับสามร้อยบาทนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับรุ่นเมตตามหาลาภนะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับ เป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อคูณนะครับ เมตตามหาลาภนะครับ ปริสุทโธนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับรุ่นเมตตามหาลาภนะครับ สามสิบนะครับเป็นหลวงปู่คำพันธ์นะครับ เนื้อชันมากนะครับ มีมีมาพร้อมกล่องแล้วรุ่นปลดหนี้ครับ เป็นเนื้อชันมากแล้วติดจีวรนะครับด้านหลังเป็นยันนะครับ ก็ติดจีวรหลวงพ่อนะครับนี่ครับ ปู่คำพันธ์นะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ โทรหรือทักไลน์นะครับ เบอร์เดียวกันเลยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คนค้นพระนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ